บทที่ 36 คำถามประโยคนี้ของแพรทองมีค่าสำหรับไฟเขี้ยวเสือเสียยิ่งกว่าการที่เธอจะตอบเขาว่าจำได้มากมายหลายเท่าซึ่งเขาไม่อาจประมาณได้ ในตาสีเกือบดำสนิทของเขาทอประกายอ่อนโยนแจ่มใส เมื่อทอดไปจับยังใบหน้าเยาว์งดงามน่ารักของคนถาม ไฟยังไม่ได้ตอบฉันเลย เธอท้วงและมองดูเขาอย่างรอคอยคำตอบด้วยดวงตาคู่สวยสุขใส เมื่อดวงตาสองคู่สบกันนิ่งนานสัญชาตญาณความเป็นสาวได้ทำให้แพรทองเสเมินมองไปทางอื่นเสีย ซึ่งไม่ใช่ไฟทั้งนี้ก็เพราะเธอได้แลเห็นประกายประหลาดจากดวงตาคู่นั้นซึ่งเธอรู้ว่ามันได้บอกถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดีเทิดทูนบูชาของผู้เป็นเจ้าของที่มีต่อเธอแต่ดูเหมือนมันจะบอกถึงอะไรอีกอย่างหนึ่งที่นอกเหนือกว่านี้ซึ่ง เธอยังไม่สู้เข้าใจนักว่ามันคืออะไร ความจริงผมควรเป็นฝ่ายถามคุณแพรมากกว่า เขาแย้ง ถามอะไรจ๊ะ ซักอย่างฉุน ถามว่าเพื่อต่อไปคุณแพรเป็นนายแพทย์หญิงแพรทองคุณแพรจะให้เกียรติรักษาผมไหมหากบังเอิญผมเกิดไม่สบาย ไฟใช้คำว่าให้เกียรติกับฉันเชียวหรือ คิ้วโค้งจรดหางตาเลิกขึ้นเล็กน้อยเมื่อถาม ครับ ควรจะตอบว่าขอรับกับผมจึงจะถูกเธอประชดให้ ทำไมผมจะตอบไม่ได้หากคุณแพรต้องการ เขาพูดอย่างจริงจังขึงขัง ดีแล้วแพรทองเชิดหน้าพูด ไฟแลเห็นเช่นนั้นจึงยืนยันเสียงหนักแน่นแต่ก็แฝงไปด้วยความอ่อนโยนว่า อย่าว่าแต่เพียงเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เลยผมกล้าทำทุกอย่างตามที่คุณแพรต้องการ ทำพูดดีไปเดี๋ยวฉันก็จะไปบอกให้ไปตายเสียหรอก เธอพูดยิ้มยิ้ม เวลาคุณแพรยิ้มอย่างนี้ไฟบอกตนเองว่าเขามองไม่เบื่อเพราะรักยิ้มพิมพ์ใจนั่น ถ้าคุณแพรบอกผมไปผมก็จะไป แต่ผมขอถามสักนิดว่าคุณแพรเกลียดผมมากนักหรือ ในตาของไฟเขี้ยวเสือจับจ้องอยู่เฉพาะใบหน้าของแพรทองขณะที่พูด คนถูกมองไม่ตอบเสเมินมองไปทางคุณนมเสียแก้มทั้งสองเป็นสีจัด หญิงสูงอายุขยับกายพร้อมกับไอเบาๆต่อจากนี้แกก็ค่อยๆลืมตาขึ้น นมตื่นแล้วเหรอคะ เด็กสาวถามอย่างอ่อนหวาน พร้อมกับเอื้อมมือไปจับมือของแกกำไว้ อ๋อ คุณแพร แกทักด้วยน้ำเสียงที่บอกความปีติ ตื้นตัน เพราะคุณแพรมักจะแอบเลี่ยงลงมาเยี่ยมเยียนแกมิได้ขาด มานานแล้วเหรอคะ นมมัวหลับไป เพิ่งลงมาได้ครู่ใหญ่ๆค่ะ เห็นลูกชายของนมนั่งเฝ้าอยู่ไม่ยอมห่าง คุณนมยิ้มอย่างปลาบปลื้ม ทอดสายตาไปยังเด็กหนุ่ม ซึ่งนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ทางด้านปลายเท้าของแก ตั้งแต่หลับไปคงยังไม่ได้ลุกไปไหนเลยสิ แกเดาถามด้วยน้ำเสียงที่บอกถึงความปราณี รักใคร่ ขอรับ งั้นตอนนี้จะไปทำอะไรก็ไปเถิด ไม่ต้องเป็นห่วง พูดกับไฟจบ แกก็หันไปกล่าวขอบใจแพรทองว่า นมขอบใจคุณแพรมากค่ะ ที่อุตส่าห์ลงมาเยี่ยมเยียนเสมอ ก็แพรรักและเป็นห่วงนมนี่คะ แพรทองเอียงคอ บอกด้วยท่วงท่าน่ารัก คุณนมยิ้มอย่างชื่นใจ ซึ่งดูเหมือนจะไม่เพียงแต่คุณนมเท่านั้นที่มีความรู้สึกเช่นนั้น ไฟก็พลอยชื่นใจไปกับคุณนมของเขาด้วย เพราะเหตุนี้คุณนมจึงรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อแลเห็นสายตาของไฟที่มองดูแพรทอง บัดนี้สิ่งที่แกหวั่นวิตกกำลังจะเป็นจริง เป็นจริงขึ้นมากระนั้นหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องบนช่วยดลจิตดลใจของไฟ อย่าให้มีความรู้สึกล้ำลึกต่อคุณแพรเลย เพราะสิ่งที่เขาจะได้รับคงไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากความผิดหวัง เพราะผู้ชายที่แพรทองพัชรพจนาถจะแต่งงานด้วยนั้นมีอยู่สองคนเท่านั้นคือ อัคนิรุธ อยุธ ราชภักดิ์แต่ในระยะหลังนี้นับตั้งแต่แพรทองเป็นสาว ดูเหมือนผู้มีสิทธิ์แต่งงานกับเธอจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นคือ อยุธ ราชภักดิ์ผู้เป็นบุตรชายคนโปรดของพญาบริรักษ์ราชภักดิ์ ได้ยินคุณแพรพูดอย่างนี้ นมก็แทบจะหายแล้วล่ะค่ะ แพรพูดจริงๆนะคะ ไม่เชื่อถามไฟดูก็ได้ เธออ้างอิงไฟเป็นพยาน คนถูกอ้าง ยิ้ม โดยไม่พูดว่าอะไร นมเชื่อสิคะ ทำไมจะไม่เชื่อ ต่อจากนั้นแกก็แกล้งใช้ให้ไฟไปติดไฟ ต้มน้ำให้แกเสียด้วย ไม่ต้องการให้เขาอยู่สนทนากับแพรทองอีกต่อไป เพราะหากใครมาพบเห็นเข้าย่อมไม่สู้เหมาะ ดีไม่ดีเขาอาจจะคิดว่า แกเป็นผู้รู้เห็นเป็นใจด้วยกับหนุ่มสาวทั้งสอง การแอบมาเยี่ยมเยียนคุณนมแพ้วที่เรือนพักเกือบทุกวันของแพรทองเป็นเหตุให้เธอได้พบ และพูดจากันมากกว่าปกติซึ่งได้สร้างความไม่พอใจให้แก่นางสาวเขียดอย่างเงียบๆแต่หล่อนก็ไม่กล้าแสดงสิ่งใดออกมาในเมื่อแพรทองไม่ได้อยู่ในฐานะเดียวกับหล่อนแต่จะอย่างไรก็ตามเขียดจะอยู่เฉยๆโดยไม่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไปก็ไม่ได้เช่นเดียวกันหลังจากที่หล่อนเกรงว่าไฟจะมีความรู้สึกต่อแพรทองเช่นเดียวกับราชภักดิ์สองพี่น้อง ดังนั้นหล่อนจึงคอยหาโอกาสพบไฟ วันนี้พอช่วยช่วงยกล่องกุหลาบเสร็จไฟก็รีบกลับเรือนพักเพราะเป็นห่วงคุณนมถึงแม้ระยะนี้อาการของแกจะดีขึ้นจนเกือบเป็นปกติแล้วก็ตาม ไฟก้าวขึ้นบันไดไปยังไม่ทันขั้นสุดก็ได้ยินเสียงเรียกดังขึ้น พี่ไฟจ๊ะ ถึงจะไม่หันไปดูไฟก็รู้ว่าผู้ที่เรียกเขาเป็นใครคิ้วจึงขมวดมุ่นเข้าหากันเล็กน้อย คุณหญิงท่านให้ฉันเอาของมาให้คุณนม คำพูดประโยคนี้ของหล่อนทำให้ไฟหันมามองดูเขียดรีบส่งยิ้มให้อย่างประจบพร้อมกับส่งถาดผลไม้ให้เขาและบอกว่า เดี๋ยวพี่ไฟช่วยถ่ายถาดออกแล้วก็เอาถาดมาให้ฉันด้วยก็แล้วกัน ไฟพยักหน้ารับ หายเข้าไปในเรือนครู่หนึ่งแล้วก็กลับออกมาพร้อมด้วยถาดแล้วส่งให้เขียด ช่วยเรียนคุณหญิงท่านด้วยว่าคุณนมท่านกราบขอบพระคุณ จ้ะ ฉันมีอะไรบางอย่างอยากจะเล่าให้พี่ไฟฟัง หล่อนเหลียวซ้ายแลขวาไปรอบๆบริเวณนั้น เรื่องอะไร พี่ไฟนั่งลงก่อนสิ ท่าทีของเขียดทำให้ไฟต้องทรุดตัวลงนั่งที่ขั้นบันไดนั้น ฉันอยากจะเตือนพี่ไฟ พี่ไฟจะว่าฉันวุ่นวายกับเรื่องของพี่ไฟหรือยังไงก็ช่างเถอะ หล่อนเริ่มเรื่อง เตือนเรื่องอะไร ไฟถามเสียงเรียบ เรื่องคุณรุตกับคุณอายุธจ้ะ ทำไม ซักอย่างสงสัย พี่ไฟไม่รู้หรอกหรือเดี๋ยวนี้คุณสองคนนั้นกำลังเป็นศัตรูคู่แข่งกัน เขียดลอยหน้าถามวางท่าเป็นผู้รอบรู้เต็มที่จนไฟนึกขวางแต่การอยากรู้เรื่องเป็นเหตุให้เขาไม่ได้แสดงความรู้สึกอันนี้ออกมาไฟส่ายหน้าพร้อมกับถามว่า ศัตรูคู่แข่งอะไร อ้าวก็ทั้งคุณรุตคุณอายุธต่างก็รักคุณแพรพี่ไฟไม่รู้เหรอจ๊ะ แต่สำหรับคุณแพรน่ะฉันทายว่าเธอต้องรักคุณรุตเพราะเห็นเธอแอบคุยกันตามลำพังเสมอ ขณะที่พูดเขียดได้แอบสังเกตดูอากับกิริยาท่าทางของอีกฝ่ายหนึ่งครั้นแล้วหล่อนก็ต้องลอบยิ้มอย่างสมใจเมื่อแลเห็นว่าถึงแม้อากับกิริยาท่าทางของไฟจะสงบในระหว่างที่รับฟังแต่ใบหน้าของเขาซีดสลดแววตาหม่นหมองจนเห็นได้ชัด ใจของฉันน่ะ ว่าคุณแพรสมกับคุณรุตมากกว่าคุณยุทธพี่ไฟคิดเหมือนใช่ไหม ไฟไม่ตอบแต่กลับย้อนถามเขียดว่า ใครบอกเขียดว่าคุณรุตรักคุณแพร ไม่มีใครบอกหรอกฉันดูในตาคุณรุตแวบเดียวก็รู้ นางสาวเขียดทำเป็นผู้เชี่ยวชาญพร้อมทั้งพูดเสริมต่อท้ายไปว่า นอกจากนี้ฉันยังแอบได้ยินคุณรุตพูดกับคุณหญิงว่าด้วยว่าเธอรักคุณแพรและน้อยใจที่เจ้าคุณท่านตกปากยกคุณแพรให้คุณอายุธโดยไม่ถามไถ่ความสมัครใจของคุณแพร ครั้งแรกไฟไม่อยากเชื่อคำบอกเล่าของเขียดแต่พอเก็บเอาถ้อยคำของอายุธที่พูดกับเขาและอัคนิรุธในวันเกิดมาประมวลเข้าหากันเขาก็ต้องเชื่อเพราะนอกจากอายุธจะกราดมาด่าเขาที่ว่าไม่มีหวังในตัวคุณแพรทองแล้วยังละเรื่อยไปถึงพี่ชายด้วย คุณรุตรักคุณแพร ไฟรำพึงอยู่ในทรวงอกรู้สึกเหมือนมีหนามแหลมยอกอยู่ในหัวใจ และหนามอันนี้เขาไม่มีวันที่จะดึงออกไปได้ ไม่ว่ากรณีใดก็ตามไฟเคยตั้งปณิธานไว้ว่าเขาจะไม่ยอมแพ้อายุธราชภักดิ์แม้เขาจะเป็นเพียงไฟเขี้ยวเสือลูกชายของผู้ชายสามัญธรรมดาที่มีชื่อว่าฟื้นเขี้ยวเสือไม่ใช่พญาพานทองอย่างพญาบริรักษ์ราชภักดิ์ แต่กับอัคนิรุธราชภักดิ์ไฟมิเคยคิดเช่นนั้นด้วยน้ำใจของราชภักดิ์คนพี่ที่มีต่อเขานั้นยากที่จะประเมินค่าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่อัคนิรุธรักและปรารถนาไฟจะไม่กลายใกล้สิ่งนั้น เรื่องที่เขียดพูดกับฉันมีแค่เท่านั้นใช่ไหม เขาถามเสียงราบเรียบ ใช่จ้ะ งั้นขอโทษนะ ฉันจะต้องขึ้นไปดูคุณนม ต่อจากนั้นเขาก็รีบผลักไปโดยไม่สนใจว่าเขียดจะมีความรู้สึกอย่างไร คุณรุตรักคุณแพร ทุกจังหวะที่หัวใจของไฟเต้นดูเหมือนมันจะเป็นดังเช่นนี้ อีกสัปดาห์ต่อมาอาการของคุณนมแพะโอก็ค่อยทุเลาขึ้นตามลำดับซึ่งทำให้ทุกคนค่อยโล่งใจสบายใจขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟ ถึงแม้อาการของคุณนมจะดีขึ้นแพรทองก็ยังคงแอบลงมาเยี่ยมเยียนมิได้ขาดดังนั้นเธอจึงได้สังเกตเห็นความผิดแผกแตกต่างไปกว่าเดิมของไฟ ด้วยปกติแล้วทุกครั้งที่เธอมาเยี่ยมคุณนมไม่ว่าไฟจะทำอะไรอยู่ก็ตามเขาจะต้องรีบเร่งทำให้เสร็จเร็วแล้วก็เลี่ยงออกมาพบเธอถึงจะไม่มีโอกาสได้พูดได้จากันก็ขอเพียงให้ได้เห็นแต่มาระยะ 3-4 วันนี้ไฟกลับคอยเลี่ยงหลบจากการพบกับเธอนอกจากจะบังเอิญเผชิญหน้ากันจังๆเขาจึงยิ้มแย้มทักทายด้วยพอเป็นพิธี จากนั้นก็จะขอตัวผละไป ซึ่งได้สร้างความสงสัยข้องใจให้แก่แพรทองเสียยิ่งนัก วันนี้ก็เช่นเดียวกัน พอแพรทองก้าวขึ้นบันไดมา ก็พบว่าไฟนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่ระเบียงเรือน พอเขาแลเห็นเธอ ก็จัดแจงพับหนังสือเก็บ ยิ้มให้กับเธอพร้อมกับรายงานว่า คุณนมอยู่ข้างในครับ ต่อจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นทำท่าจะเลี่ยงไป เด็กสาวแลเห็นเช่นนั้น จึงเรียกเขาไว้เสียงห้วน เพราะนึกเคือง ไฟ เท้าที่กำลังจะก้าวออกเดินชะงักงันอยู่กับที่ และหันมามองดูเป็นเชิงถาม คงไม่เสียเวลามากนัก หากไฟจะอยู่พูดกับฉันสักสองสามประโยค น้ำเสียง สีหน้า แววตาของคุณแพรทำให้ไฟรีบตอบรับว่า ผมยินดีครับ ขอบใจ เธอกล่าวขอบใจอย่างหมางเมิน พลางถามว่า หมู่นี้ฉันรู้สึกว่าไฟเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะกับฉัน ทำไม เอ๊ะ ผม อย่าปฏิเสธว่าเปล่า เธอชิงพูดขัดขึ้น ก่อนที่เขาจะพูดจบประโยค ในเมื่อพอฉันมาหาคุณนม ไฟจะต้องเลี่ยงหลบไปทุกที ราวกลับว่ากลัวฉันจะพูดคุยด้วย เมื่อไม่อยากพูดกับฉันก็บอกตรงๆก็ได้ เราจะได้เลิกพูดกันเสียที คุณแพร ไฟอุทานอย่างตกใจ เสียงสั่นสะท้าน ความขุ่นเคือง น้อยใจ ผสมความแง่งอน ตามประสาผู้หญิง เป็นเหตุให้แพรทอง กลับเป็นฝ่ายเดินผละจากไฟไปหาคุณนม แต่ไฟยอมให้เธอผละจากเขาไป เพราะความเข้าใจผิดเช่นนั้นไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงก้าวตามเธอไป พร้อมกับเรียกไว้ด้วยน้ำเสียงวิงวอน เดี๋ยวครับ คุณแพร ฟังผมก่อน แพรทองไม่ยอมหยุดฟัง ก้าวเดินต่อไป ไฟจึงยึดข้อมือเล็ก กลมกลึงของเธอไว้อย่างลืมตัว โปรดฟังผมก่อน คราวนี้เด็กสาวหยุด หันขวับมามองดูไฟ แล้วก็มองดูมือแข็งแรงของเขาที่ยึดข้อมือของเธอไว้สลับกัน ดูเหมือนไฟจะเพิ่งรู้สึกตัว ใบหน้าของเขาสลด แววตาหมอง รีบคืนอิสระให้ข้อมือน้อยนั้น พร้อมกับกล่าวขอโทษเสียงเบาแผ่ว ผมขอโทษ สีหน้าท่าทางของไฟขณะนี้ทำให้แพรทองใจอ่อน เพราะไฟได้ก้มลงมองดูมือของเขาอย่างชิงชังที่มันบังอาจ เรียกฉันไว้ทำไม น้ำเสียงที่ถามดีขึ้น แม้เจ้าของจะไม่ต้องการเช่นนั้น อันเป็นเหตุให้ไฟเหลือบตาขึ้นมองดูอย่างไม่แน่ใจ ไม่เชื่อหู ผมเรียกคุณแพรไว้ ก็เพื่อที่จะเรียนให้คุณแพรทราบว่า คุณแพรกำลังเข้าใจผมผิด หากจะมีการไม่อยากพูดเกิดขึ้น ผู้ที่ไม่อยากพูดควรจะเป็นฝ่ายคุณแพร ไม่ใช่ผม ทำไมจะต้องเป็นฉัน เคืองขึ้นมาอีกนิดๆ ถึงผมไม่ตอบ คุณแพรก็คงจะพอเข้าใจ ในเมื่อคุณแพรทราบอยู่แล้วว่า ผมอยู่ในราชภัฏด้วยฐานะอะไร เขาพูดเสียงขืน จบบทที่36